สวัสดีครับผมโจจากนินจาแวนครับ ที่โทรมาเมื่อสักครู่นี้ว่าจะเข้ามาเสนอราคาครับพี่ โอเคงั้นผมขอถามข้อมูลพี่เพิ่มเติมนิดนึงก่อนละกันครับ ตอนนี้ครับไม่ทราบว่าพี่ใช้ขนส่งเจ้าไหนอยู่ครับ อ๋อใช่ไปทางเคอรี่เนาะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่ครับติดปัญหาอะไรบ้างไหมครับ อืมตอนนี้เคอรี่เขาปรับขึ้นราคาเหรอครับ ขึ้นเยอะไหมเอ่ย สามบาทจากเดิมได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบแปดบาทปรับขึ้นสองบาทเป็นยี่สิบบาทเนาะ แล้วพัสดุที่คุณพี่ส่งอยู่ครับเป็นประเภทไหนเอ่ยเป็นซองเป็นกล่อง ส่วนใหญ่เป็นซอง เป็นซองนี่ทางเคอรี่เขาให้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่สิบแปดใช่ไหมครับได้เต็มที่กี่กิโลเอ่ย โอ้ได้เจ็ดกิโลแต่ว่า ต้องเป็นซองเท่านั้นใช่ไหมครับ อือฮึแล้วถ้าเป็นกล่องล่ะครับ มีบ้างไหมครับ มีอยู่ อ๋อฮะ มีบ้างประปรายเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่เกินเจ็ดกิโลใช่ไหมครับ แต่ดูจากราคาที่พี่ให้ผมดูเนี่ย เป็นซองเนี่ยสิบแปดบาทเนาะเป็นกล่องก็สามสิบห้าบาทเลยแต่นี้ยังไม่รวมกับที่ปรับราคาขึ้นค่าน้ำมันอีกสองบาทขึ้นไปใช่ไหมครับ อืม แล้วตอนนี้ครับพี่ ทางเคอรี่อ่ะเขาให้พวก ซี โอ ดี พวกเนี้ยพี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ซี โอ ดี สองจุดห้าโอ้ ค่าตีกลับล่ะครับ ฟรีตีกลับมีพื้นที่ห่างไกลไหมเอ่ย มีพื้นที่ห่างไกลเนาะ ปกติพัสดุที่ส่งครับมูลค่าประมาณกี่บาทครับพี่ ต่อชิ้น ก็ไม่เกินหลักพัน งั้น ประกันพัสดุพื้นฐาน สองพัน บาทน่าจะเพียงพอ ส่งวันละประมาณกี่ชิ้นครับ หนึ่งร้อยชิ้นขึ้นไปส่วนใหญ่ก็เป็นซอง seal bag เนาะแล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยไม่เกินสามกิโลแต่ก็มีที่เกินสามกิโลบ้างประปราย อ่ะโอเคโอเคครับคุณพี่คืออย่างนี้ตอนนี้นินจาแวนของเราครับขยายตลาดมาในส่วนภูมิภาคแล้วก่อนหน้านี้อ่ะเราเริ่มจากการเป็น sub ให้ Shopee Lazada เนาะ ก็มาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วนะครับไม่ใช่บริษัทใหม่เนาะแต่แค่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำตลาด ให้ user ได้รู้จักมากขึ้น โดยเราการันตีนะครับว่าถ้าลูกค้าจัดส่งในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลภาคกลางตะวันออกตะวันตกเนี่ย เราสามารถทำได้ next day นะครับเทียบกับคู่แข่งได้เลยนะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับหรือต่างภาคก็ สอง ถึงสาม วัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของจุดขายของเรานะครับก็คือพี่ส่งเข้ากรุงเทพภาคกลางตะวันออกตะวันตก next day แน่นอน ส่งออกมาก็เช่นกันที่เป็นหัวเมืองใหญ่นะครับโคราชขอนแก่นนะครับที่เป็นทอดเดียวก็หนึ่งวัน ซี โอ ดี ตอนนี้คุณพี่ได้อยู่ สองจุดห้า งั้นทางนินจาให้คุณพี่เท่ากันเลยครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณพี่พอใจกับเรทนี้ไหมครับ อืม อยากได้ต่ำกว่านี้ งั้นจะยอดคุณพี่ส่งวันละหนึ่งร้อยเป็นซองน้ำหนักไม่เกินสามกิโล งั้นเดี๋ยวจะผมจะขอนายให้นะครับว่าปรับลด ซี โอ ดี ให้คุณพี่น่าจะอยู่สักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แล้วถ้าได้ สองเปอร์เซ็นต์ โอเคใช่ไหมครับ โอเค ตีกลับ ตีกลับงั้นเดี๋ยวผมให้เท่ากันกับเคอรี่เลยก็คือไม่คิดค่าตีกลับ โดยปกติขนส่งจะมีค่าตีกลับ ยกเว้นเคอรี่ที่ไม่มีเนาะแฟดมีนะครับ เราก็มีเหมือนกัน แต่ในกรณีที่ส่ง shipment เยอะแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ service เดียวกันเลย อืม แล้วเขา support อะไรคุณพี่บ้างครับ ถุง seal bag กล่อง อืม งั้นเดี๋ยวผม support seal bag ให้พี่ด้วยนะถุงใส่เสื้อผ้า วันละหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ งั้นน่าจะ support ได้อยู่ที่วันเดือนละ สามพัน ชิ้นครับพี่ เอางี้ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่า ของพี่เนี่ย ตอนนี้อยู่ สิบแปด บาท แล้วก็กระโดดไป สามสิบ บาทเลย ถูกไหมครับ แต่ว่า สิบแปด บาทก็เป็นบวกสอง เนาะ งั้นถ้าผมเสนอราคาให้คุณพี่ที่ หนึ่งถึงสาม กิโล สิบเก้า บาท นะ หนึ่งถึงสาม กิโล สิบเก้า บาท ส่วน สามถึงเจ็ด กิโลเนี่ย สามสิบห้า บาท คุณพี่ว่ายังไงบ้าง ตอนนี้พี่ได้อยู่ สิบแปด บาท แล้วกระโดดไปที่ สามสิบห้า ใช่ไหมครับ อ่ะ ไม่ใช่สิ เสนอที่แหละ สี่ สี่สิบห้า เนาะ สิบแปด แล้วกระโดดไป สี่สิบห้า เลย ผมจะเหมาให้คุณพี่ในช่วง สาม กิโลเนี่ย ปกติพี่ส่งได้เฉพาะถุงใช่ไหม ของเคอรี่ ถ้าเป็นกล่องเขาจะคิดราคาพี่ ห้าสิบ บาทนะครับ ผมให้พี่ สาม กิโล สิบเก้า บาท อ่ะ ไม่ใช่ สิบเก้า บาท และเป็นกล่องไม่เกิน เจ็ด กิโล สี่สิบ บาท แต่ของเราเนี่ย ในช่วง สาม กิโลเนี่ย คุณพี่จะส่งเป็นถุง เป็นกล่อง ได้หมดเลย ขอแค่ไม่เกิน สาม กิโล เอาไป สิบเก้า บาท ถ้าได้ราคาประมาณนี้คุณพี่สนใจไหมครับ มันต่างกันบาทเดียว ไม่อยากเปลี่ยน เปลี่ยนระบบเปลี่ยนไปเป็นมายุ่งยาก งั้น เอาเป็น คุณพี่มีราคาช่วงไหนในใจไหม ถ้าสมมุติว่าได้ราคาเนี้ยมาแน่นอน สักสิบหกบาทเหรอ เดี๋ยวผมคำนวณก่อนครับ ขอ supply ช่วงราคานี้ ช่วง หนึ่งถึงสาม กิโลเนี่ย volume เยอะไหมครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของหนักไปตรงนี้ คุณพี่อยากได้ สิบหก สิบเก้า เอางี้ครับพี่ ผมให้ราคาพี่ได้ที่ สิบเจ็ด บาท สาม กิโล ส่วนหลังจาก สาม กิโลไปจนถึง เจ็ด กิโล สามสิบห้า บาท แต่คุณพี่ที่ได้ถุงอยู่ตอนนี้ ผมขออนุญาตไม่ support เนาะ เพราะว่าเอาเป็น discount ส่วนลดไปแล้วกัน พี่ลองคิดดูเนาะ ตอนนี้พี่ได้อยู่ สิบ ยี่สิบ บาทอะตอนนี้ผมให้ไป สิบเจ็ด ต่างเท่าไหร่ครับ สาม บาท วันละร้อย วันละร้อยใช่ไหมก็ สามร้อย ถ้าพี่ service ถุงอะด้วยผมคงให้พี่ราคานี้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมให้ราคาพิเศษพี่เนี่ย สิบเจ็ด บาท แต่คุณพี่ไปหาถุงเอาเองอะคุณพี่สะดวกไหม พี่ลองคิดดูเนาะ ประหยัดไป สาม บาทอะถ้าพี่ไปซื้อเองอาจจะตกไม่ถึงใบละบาทเองครับ แล้วเป็นกล่อง เนี่ย พี่ก็ได้เหมาไปเลย เจ็ด กิโล สามสิบห้า บาท อืม ยังไง โอเคใช่ไหมครับ กับช่วงราคานี้ โอเค งั้น ก็สรุปก็คือ ซี โอ ดี สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขอนายให้ Support เนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง อ่า Support นี่ เปลี่ยนเป็นไม่เอาเนาะ เพราะว่าเราเอาไปเป็นส่วนลดแทนเนาะ แล้วก็อย่างอื่นเทียบเท่ากับ Kerry ที่พี่ได้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ส่วนของระบบก็ระบบเดียวกันที่พี่ใช้อยู่เป็น Kerry Easy Ship ของเราก็จะมีแอป Ninka เดี๋ยววันที่พี่เซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนพี่ใช้งานอีกทีหนึ่งงั้นเอาเป็นว่า ตามราคาที่เราคุยกันเมื่อกี้คุณพี่โอเคเนาะ งั้นผมจะรบกวนคุณพี่ขอเอกสารเลยแล้วกันครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ขอบัตรประชาชนกับ book bank เดี๋ยวผมจะได้ยื่นเรื่องเสนอนายให้เลย แต่ว่าอีกนิดนึงครับพี่น้องนโยบายของเราตอนนี้คือลูกค้าได้ที่เดิมอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะให้ได้ถูกกว่า เพราะฉะนั้นผมขอแนบเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมเป็นใบเสร็จนะครับ ใบล่าสุดที่พี่ใช้กับทางขนส่งเคอรี่เนาะ โอเคอ่าขอบคุณมากครับพี่สำหรับเอกสาร เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวยังไงผมยื่นเรื่องเสนอนายแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตคุณพี่อีกทีนึง ใช้เวลาเปิด account ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ยังไงผมอัปเดต อ่ามีอะไรโทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่นี้แหละครับพี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ